และโซเชียลเปิดด้วยนะ เปิดให้ดูด้วยนะพี่โพอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง
หก rebirth
Suphasin god วันนี้ผมจะมา เล่นซ่อนหา map Thai BBQ tycoon นะครับ ผมไปฟาร์มนอกรอบมานะ ก็เป็นประมาณนี้
ส่วนผม
เพื่อนผม rebirth ไปหกแล้ว
หก rebirth
นะเปิดเสียงก่อน
แต่จริงๆมัน max ค่า rebirth เติมไปหก rebirth
โอเคนะคะ วันนี้มาเล่นซ่อนหา อามาเป่ายิงฉุบกันก่อน เอาพูดนะ
ยัง
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
กันไกล
กันไกล เอาใหม่
โซเชียลช้านี่
เอาแล้วโอเค โอเคครับผมจะหาก่อนนะ
นี่ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ฉุบ
ไปเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแอบ
จะเหลี่ยม
โอเคครับ ผม ผมเจอน้ำนะ
เราเหลี่ยมได้ เราเหลี่ยมได้ reset ตัวละครทุกคน
ใช่ครับ นี่คือวิธีการเหลี่ยมนะครับ ห้ามขี้โกงนะ นี่ นี่ช่องฉันโดนเลยนะ เดี๋ยวคนดูก็หาว่าเออเพื่อนพี่ขี้โกงแบบนี้ โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนผมไปอาบแล้ว เอาเลยว่าห้ามเหลี่ยม ห้ามเหลี่ยม แต่ว่า reset ตัวได้ใช่ไหม
ได้
ห้ามเหลี่ยมโอเคครับ
เหลี่ยมก็คือแบบ
ผมไปเลยนะครับ
เหลี่ยมก็คือแบบออก map อะออก map นั่นแหละเหลี่ยม
เดี๋ยวเป็น เป็นไล่เป็นไล่จับบวกกับซ่อนหานะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาเลย
ก็คือไล่จับนั่นแหละไล่จับนั่นแหละ
เออก็คือไล่จับ โอเคครับ เดี๋ยวผมหาจากห้องนี้ก่อน นี่ครับทุกคนห้องนี้ ได้ไหม ห้องนี้ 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 ห้องนี้ผมว่าไม่มีแล้ว ก็โอเค ขอคำใบ้หน่อย ขอคำ
อยู่ชั้นแรก
อยู่ชั้นแรกเหรอ ผม ผมไม่เชื่อเขาง่ายๆนะครับ
อยู่แถวแถวซ้ายซ้าย
ผม ผมไม่เชื่อเขาง่ายๆนะครับทุกคน แต่ว่าผมน่าจะห้องนี้ ห้อง ห้องนี้ผมยังไม่เสร็จนะ ห้อง ห้องผู้จัดการ
นั่นไงนั่นไง เห็นละเห็นละผู้จัดการนั่นน่ะ
ฉันอยู่ไหน
ตอนนี้โซเชียลกำลังเดินอยู่แถวเก้าอี้เยอะๆอะที่มันอยู่ชั้นสองอะ
อยากแสดงว่าเขาอยู่ชั้นหนึ่งผมจะโดดลงไปเลย ผมเขาคนนี้เปล่า
ฉันอยู่ชั้นสองเพื่อน
เออ ห้องน้ำอาจจะมีนะ ห้องน้ำผู้ชายไม่มี โอเคครับ ห้องน้ำผู้ชายไม่มีนะ ห้องน้ำผู้หญิง ผู้หญิง ห้องน้ำผู้หญิงก็ไม่มี
ไม่มีหรอก
แล้วก็รูปภาพก็ไม่มี ตอนนี้ผมไม่เจอ แต่ว่ามันมีอยู่ห้องหนึ่ง เขาอาจจะอยู่ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ ทุกเฮ้ย ทุกคนผมได้ยินเสียง reset ตัว เฮ้ยดูนู่นครับทุกคนนู่น เห็นไหมเห็นไหม ที่มาผมชี้อยู่อ่ะ นู่นนู่นวิ่ง วิ่งไป วิ่งไป เร็ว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  ไปแล้ว
อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้
มาครับตัวนี้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วตัวนี้ เพื่อนผมไปแล้ว วอสกอร์หนึ่งวอสกอร์หนึ่งแปะ
กระโดดกระโดดกระโดด
โอเคมีการกระโดด ทุกคนตีไปแล้ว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 
ปีสิบจะไม่ได้ปี
เอ้า reset คู่ครับ reset คู่ผมไปแล้วไปแล้วลุยมาลุยมาลุยมา ชึบไหวครับตอนนี้ ตอนนี้ผมจะไม่ไล่เพื่อนผมนะ เย้ไหวครับ
ตู้
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เขาเขาบั๊กอะ นี่นี่คือบั๊กหรือว่าอะไร มันสไลด์ได้
บ้าตอนนี้ฉันกำลังเดินอยู่
เดินอะไรเล่า
เดินไปหาร้านบาร์บีคิวโซเชียลอะอะไรเงี้ย
เก็บ
หนีหนี
โอเคครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ตอนนี้เขาขึ้นไปในชั้นสองครับ แล้วผมจะทำแผนการล่อนะ นั่นไงนั่นไง เขาไปแล้วครับ ผมใช้แผนเฮ้ย reset ตัวครับนั้นนั้นผมก็รีด้วย ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ ผมเหลืออีกหนึ่งนาทีในการตามหา
เกลียด
ตอนตอนตอนนี้ผมอ่านมาสี่นาทีห้าสิบ ไว้ต่อ ไปต่อนะครับทุกคน ตอนนี้เขาวิ่งไปแล้วครับ เขาวิ่งตรงโน้นนะ
น่าจะจ้างพนักงานก่อนแฮะ
ไม่ต้องจ้างหรอกนี่ไง เอ้ยสร้างกำแพงกัน เปิดเสียงก่อน โอเคครับ ผมพูด ไปแล้วครับผมตามอยู่ผมตามอยู่ผมตามอยู่ นะครับ
หนีหนีหนี
เพื่อนผมหนีไปแล้วเขาหนีไปที่ร้านบาร์บีคิว ของผมนะครับ เขาหนีไปที่ร้านบาร์บีคิวผมซึ่งมันเป็นร้านบาร์บีคิวใหญ่ อ้าวหายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้วอยู่ตรงนี้แน่นอน ไม่เจอครับไม่เจอ เอ๊ะ
ว้าวลูกค้ายังกินไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
ไหนมันไม่เดี๋ยวไหนมันไม่มีลูกค้าเลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีเสียง reset ตัว
ของฉันของฉัน
อ๋อตอนตอนนี้เสียง
ที่จริงฉันแอบ reset ตัวละคร
อะไรฉันไม่ได้ยินเสียงรีตัวเลย หรือว่าอาจจะอยู่ในห้องเก็บของเปล่า
ใช่
ห้องเก็บของ ตรงนี้แน่นอนเหรอ
ใช่
อะชื่อไม่มีครับ เออตรงไหนเนี่ย ตรงไหนอะทุกคนช่วยช่วยช่วยมาหน่อย ทุกทุกคนอยากให้ผมเล่นแมปอะไรกับเพื่อนก็คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้ แต่ว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอเพราะว่ามีทางเลือกสุดท้ายแหละ คือตรงนี้เฮ้ยไปไหน
นี่ไง
ไปไหนอะ
ไม่บอก
เขายิ้มนะ เพราะฉะนั้นผมจะ
ฉันกำลังรับคู่ลูกค้าอยู่เนี่ย
เขาอยู่ตรงนู้นครับทุกคนนู่น
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยมโดยการปิดเสียงทุกคน แล้วก็กด reset ตัวละคร แล้วก็เปิดเสียงทุกคนใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้านายปิดเสียงแล้วแล้วฉันก็ไม่ได้ยินด้วยนะประเด็น ไม่แล้วครับไปแล้วเว้ยผมจะตกเก้าอี้ แปลครับทุกคนผมแปลแล้ว
ผมกระโดด
ทุกคน เมื่อเมื่อกี้ทุกคนเช็ค วี เอ อาร์ ได้ว่าใคร แปะนะครับ แน่จริงก็ตามไม่ทัน เนี่ยบอสก่อน ใครใครอยากแอดผมกับเพื่อนก็แอดได้นะครับ ทุกคนตอนนี้เขาวิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับจะกระโดดนะครับจะกระโดดไหม เว้ยผมแปะเขาก่อน เกมจะจบไหมครับวันนี้
reset ตัวละครก่อน
เดี๋ยวนะตอนนี้เวลาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนผมได้หนึ่งแต้ม โอเคครับต่อไปตามผมซ่อนนะนับนับนับ นับเลยทุกคนเอ้ยไม่ใช่เพื่อนผมให้นะ
ฉันไม่ต้องนะ
โอเค
เพราะฉันกำลังอยู่ฐานฉันอยู่ เพราะฉันกำลังซื้อผักซื้อผลไม้
เดี๋ยวผมเจอที่แอบเจ๋งๆทุกคน
เชี่ยวอ่ะ ไปรับลูกค้ารอก่อน จะได้
ไม่
rebirth
เหรอ ไม่ไม่ใช่ว่า
ไปรับลูกค้าก่อน ฉันก็รับลูกค้าก่อนนะกว่าฉันจะถึงนายน่าจะรับลูกค้าเสร็จแล้วล่ะมั้ง
ไม่ใช่ว่า ฉันรับลูกค้าแล้วนายมาโจมตีนะ
<laughs> ไม่ใช่
มายังมายังทุกคนทุกคนช่วยดูหน่อย
เยี่ยมพนักงานดีเด่น
นี่คือมีการมอบตำแหน่งด้วยทุกคน
นายไม่คิดเงิน
ตคือเพื่อนผม rebirth เยอะแล้ว ผมยังไม่ได้ rebirth ตอนนี้ลูกค้า มาแล้วครับมาแล้วครับไปแล้วครับตัวนี้ ไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย เขาชั้นสองครับ
อยู่ไหนอะ
ไม่บอกไม่บอก
ลูกค้าเหรอที่เข้าขึ้นไปชั้นสองอะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก ไม่บอกครับไม่บอก ไม่บอกครับไม่บอก
อยู่ไหนอะ
ใครจะรู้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  ว้าย
แปะ
ไม่โดน
โดน
เดี๋ยวเมื่อกี้ทุกคนเห็นเห็นว่าโดนไหมคอมเมนต์ด่วนคอมเมนต์ด่วน คอมเมนต์ด่วนนะทุกคน
แปะ แปะ
ไปปุ๊บ จะโดนแล้ว
แปะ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 
จะโดนแล้วจะโดน
โดนโดนดาวโดนดาว แปะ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 
กระโดดข้ามหัว ทุกคนคิดคิดคิดว่าเพื่อนผมเหมือนเหมือนคนหรือเหมือนแกะ
แปะแปะ แปะแปะแปะ ที่ไหนอะ
อยู่ไหนไม่รู้ใครใครจะรู้ใครจะรู้ใครจะรู้ ใครจะรู้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วตัวนี้ เฮ้ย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 
ดักฐานดักฐานดักฐาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมวิ่งเร็วแปลก ไปแล้วไปแล้วจ้า
จะให้เติมใช่ไหมจะให้เติม speed boost ใช่ไหม
ไม่ต้องเลย
ชิงชิง
ผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไม่อยู่ทันเพื่อน
ฉันว่าฉันจะซื้อละเติมละกำลังจะเติมเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนเพื่อนผมเขาใส่เติมนะครับ ทุกคนหลับตา
ยังไม่เติมเลย
ทุก ทุกทุกคนหลับตาภาพมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้
โตแล้ว
ดูไม่โดน reset ทันป่ะ อ่ะทุกคนเมื่อกี้เห็นทันใช่ไหมหรือว่าไม่ทัน
ไม่ทัน
โอเคครับมันโอเคครับมันไม่ทันก็ได้
เรียบร้อยได้แต้ม
สองศูนย์ครับ เดี๋ยวผมนับต่อ เดี๋ยวผมนับลูก
ยัง เดี๋ยวค่อยนับเดี๋ยวบอกว่าเริ่มก็คือเริ่ม
แล้วเดี๋ยวผมจะไปสปาก่อน สร้างที่แอบเพิ่ม
ฉันจะสเปาลูกค้ามาเยอะๆ
นี่นะ ในห้องผู้จัดการเนี่ยซื้อให้หมดเลยมีอะไรซื้อให้หมด เออวันนี้แบบนี้
แต่นายก็จะไม่สามารถหลบหนีรอบต่อไปได้นะถ้านายเข้าห้องผู้จัดการอ่ะ มันจะไม่มีกระจกนิรภัยให้
เออจริงด้วย
เรียบร้อยคนบีด ทุกคนครับเที่ยวโดนบิด บิดตึงๆ
อ่ะ คือ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าผมชื่อเล่นชื่ออะไร ผมชื่อว่าโซเชียลนะครับชื่อเล่นชื่อ
โซเชียลโซเชียล
ทำ ทำ ทำมาเป็นสิบกว่าคลิป บางคนยังไม่รู้จักชื่อเล่นผม
ส่วนผมแค่ทำแค่สองคลิปก็พอแล้ว
ไป
พอแล้วไม่ทำแล้ว
คือมังกรเป็นเพื่อนผมมามาร่วมคลิปผมประมาณสี่คลิปได้ รวมคลิปนี้ด้วยนะ แต่ว่าอนาคตเขาอาจจะมาทำอีก แต่ว่า
gaming ด้วยกันอาจอาจจะใช้ช่องเดียวกันแล้วก็แบ่งเงินกัน
อ่ะ
gaming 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 ด้วยกัน
เดี๋ยวครับผมก็รับลูกค้ารอ
เยี่ยมเดี๋ยวฉันอาจจะไปซื้ออุปกรณ์ให้
นะครับ เดี๋ยวผมจะรับรอนะครับ เคลียร์เสร็จแล้ว พร้อมยัง
ฉันกำลังสร้างโต๊ะอยู่ยัง
สร้างตัวเป็นที่กำบังหรือเปล่า
อืมใช่
ต่อแถวเก็บไปเลย
พอลออมพลอ ไม่โทรพร้อม
โอเค มีการถ่วงเวลาด้วยเหรอ
ฉันหนึ่งสิบหนึ่งสิบหนึ่งถึงสิบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ฉันต้อง reset ตัวละคร
สิบ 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 สิบ
โซเชียลต้อง reset ตัวละครก่อน
เพื่อ
ฉันแน่ใจไง
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ รับรับลูกค้ารอ อีก อีกเซตหนึ่ง
เรียบร้อยโอเคพร้อมพร้อมของจริงพร้อมของจริง
นะครับ ตอนนี้เพื่อนผมอยู่ตรง เออ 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 ทุกคนเห็นไหม ใช่หรือเปล่าน่ะ ใช่เปล่า ใช่เปล่า ตอนนี้เขาไปไหน
ใช่
ไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาซื้อคอมที่หลัง บุกต่อปะ ใครเห็นว่า ใครเห็นว่าว่าเขา
พนักงานเก็บเงินให้ฉันเดี๋ยวฉันจะได้ซื้อหมูหมา
เขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่ไหนทุกคน
แมว
ผมยังหาไม่เจอนะ
ฉันอยู่ฐานโซเชียล
อ้าว ไปตอนไหน
ที่จริงตอนที่ฉันพอเราออกมาพร้อมฉันแอบเดินอ้อมเป็นวงโค้ง
เหรอ
ใช่
โอเคครับผม
ตอนนี้ฉันอยู่ห้องผู้จัดการเนี่ย
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เพราะ เพราะห้องผู้จัดการฉันสร้างไว้นานแล้วนะ บอกเลยว่าห้อง ห้องผู้จัดการเป็นห้องปิดตายนะ แบบว่า กูตอก
ฉันออกมาแล้ว
ใช่ของออกมาแล้ว เก็บเงินรอดีกว่า ไปครับ
พนักงาน ทำงานเก็บเงิน
เฮ้ยทุกคนฝั่ง เขาผมเชื่อว่าเขาต้องอยู่ใน ซ้ายขวา ฮึม ฮึมฮึมฮึม ฮึม ไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะ เพื่อนผมไปไหนทุกคนเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมมีตังค์ซื้อคอมแล้ว ซื้อดีกว่า
ซื้อแล้ว rebirth
เหรอ
หนึ่งแสนหนึ่งแสน
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังคลิปนี้จบเราเรา rebirth เลย
แล้วก็จะเริ่มใหม่หมดเลย
rebirth ไซฟรี เราถามมา rebirth หนึ่งแสนบาท แล้วค่อย rebirth นะฮะเราคลิปนี้จบ คลิปนี้สิบหกนาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยว
เฮ้เฮ้ นี่จริงๆอยู่ฐานค่าเอง
ก็ว่าผมเห็นแล้วทุกคนนู่นนู่น ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมนู่นนู่นนู่น
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่ทุกคนเนี่ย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  ที่ที่
ฉันอุตส่าห์เสี่ยงตายมานะเนี่ย
เหรอ
พนักงานรีบทำงาน
เอาผมไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเป็นอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็จบคลิปนี้ คลิปนี้เบื่อไหมทุกคน ใคร ใครใครใครเบื่อกดไลค์ส่วนใครไม่ไม่เบื่อก็กดไลค์เหมือนกัน ไอ้ทุกคนเขาหายไปแล้ว อยู่ไหนอะ ไหนอะ แอบครับแอบไปแล้ว ตบต่อ ตบต่อ ตุ้มแปะ แปะแล้ว ทุกคนแปะแล้วดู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 ทุกคนเมื่อกี้มันแปะอะ ทุกคนเห็นมันโดนไหมแปะ แปะ แปะทุกคนมันแปะแล้วอะทุกคนดูความขี้โกงดิ
ยัง
แปะเรียบร้อย โอเคครับทุกคนมันมันถือว่าผมแปะแล้วโอเคผมจะไปแอบ แต่ว่าเพื่อนผมเขากำลังมุ่งหน้าไปแล้วรีบรีบเขา อ่ะผมมีบาเรียผมมีบาเรีย ผมมีบาเรียผมมีบาเรียมาสิ
แต่โซเชียลก็แปะฉันไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงแต่ว่าฉันแปะไปแล้วไง แต่ว่าฉันแปะไม่ตรงตามเวลาที่กำหนดไง ทำอะไรได้หนึ่งแต้ม
ฉันได้หนึ่งแต้ม
ใช่ไง
ฉันได้สองแล้ว
ใช่ครับเขาใส่ใส่ เอาทุกคนเขาเห็นได้ไง ดู
ตาทิพย์ตาทิพย์
อาทิตย์เหรอ
แฮกแฮกแฮก
ตอนนี้เขาอยู่ไหนอะทุกคนเขาไล่หลังอยู่นะ เขาไม่ได้เติม speed นะครับ ทีมนี้จะยี่
เดี๋ยวเติมละ
ทีมนี้จะยี่สิบนาทีแล้วไม่ไม่ ฮ่าโดนกับดักไปสิ นายจะทำอะไร นายทำอะไร เอาเหรอเอาเหรอ ฮ่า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 เอาสิ เอาสิ รีเวิร์สอะเอ้ยไม่ใช่ เข้ามา มาดิ
เข้ามาเติม speed แล้ว
เฮ้ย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 โอ้ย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  โอ้ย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 ทุกคนดูทุกคนดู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 โอ้โห
แปะแปะ แปะ แปะ
แปะก็แปะไง
แปะ แปะ แปะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
แปะ
เพื่อนผมเป็นผู้ชนะนะโอเคครับ
เนี่ยฉันไม่ได้เติมเพื่อนฉันไม่ได้เติม
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เติมอะไรหรอกโอเคครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็กด sub ด้วยนะครับ
วี
โอเคผมไปแล้วนะ